กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย และ IFMA แถลงข่าวเปิดตัวงาน Muaythai Global Power หวังชูมวยไทย เป็นอีกหนึ่งกลไกสร้างรายได้สู่ประเทศ และขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยโตขึ้น ระหว่างวันที่ สามถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การค้าไอคอนสยาม
สวัสดีครับทุกท่านที่อยู่ณที่นี้และอยู่ทางบ้านนะครับ พวกเราเองวันนี้ได้จัดงานใหญ่กันนะครับ โดยความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนหลายองค์กรนะและเกี่ยวกับเรื่องของ Muaythai Global Soft Power ทุกท่านคงทราบดีแล้วนะครับว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยในการที่จะสนับสนุนให้มวยไทยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการต่อยอด Soft Power ของประเทศไทย มวยไทยเป็นของเรา และก็มวยไทยกำลังจะเป็นสิ่งที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทย ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการกีฬาเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่จะนำไปต่อยอดให้กับประเทศต่างๆ สองร้อย กว่าประเทศในโลกนี้ ได้นำไปใช้ทำให้เป็นประโยชน์นะครับ การจัดงานครั้งนี้เนี่ยนะ Muaythai Global Soft Power เนี่ยนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆหลายฝ่ายนะแม้กระทั่งอดีตนักมวยทีมชาติและฝีมือดีของโลกเนี่ยและแต่เป็นคนไทยก็มาอยู่ที่นี่ ตัวนักมวยเองก็ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของเสื้อผ้าอาเท่านั้นครับครับจงภูมิใจครับภูมิใจกับความเป็นไทยนักมวยไทยเป็นของเราทุกคนครับ มวยไทยเนี่ยนะครับเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี เพราะมวยไทยนี่มันหลายมิติ ไม่ใช่มวยไทยคือการชกกันอยู่ในบนเวทีเท่านั้นมวยไทยเนี่ยจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญและเป็นพลังในการสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้กับคนไทยอย่างมากเลยครับ พูดถึงทิศทางของมวยไทยแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ลักษณะหนึ่งคือในลักษณะของมวยไทยเพื่อการกีฬา กับลักษณะมวยไทยเป็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์สำหรับมวยไทยในเรื่องของการกีฬาเนี่ยขณะนี้ประเทศในโลกเนี่ยมีอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าประเทศ เป็นสมาชิกของมวยไทยแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ประเทศ แต่ยังมีอีกประมาณ ยี่สิบ ประเทศเป็น English เรายังไม่รับเขาเป็นสมาชิก เพราะอะไร เพราะเราต้องการให้เขาเนี่ยมีผู้ฝึกสอนที่มีวุฒิไปจากประเทศไทย นั่นมองในแง่การกีฬา แต่มองในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับ มวยไทยเราเป็นที่นิยมแพร่หลาย แม้กระทั่งในเรื่องเครื่องแต่งกาย เราจะเห็นว่าบางทีเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยคนนุ่งกางเกงมวยไทย ไปเดินอยู่ บนถนน ครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญ power ของเราคือปี่กลองมวย เรียกว่าดนตรีมวยเนี่ยนะครับ ใครจะไปแข่งขันกีฬามวยไทยที่ไหน ต้องมีปี่กลองตอนนี้นี่นี่คือสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ แล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้นะครับ มวยไทยเนี่ยกับเรื่องฟิตเนสเนี่ยเป็นเรื่องที่คนต่างชาตินิยมมากเลยครับ
ครับก็ต้องบอกที่ท่านเรียนไปนะครับ ก็เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะฮะต้องบอกว่าน้องๆเยาวชนนะครับ เราเป็นคนไทยร่วมกันภาคภูมิใจกับความเป็นไทยอัตลักษณ์ของความเป็นไทย รวมไปถึงวัฒนธรรมและประเพณีที่ชาวต่างชาติเขายอมรับเมืองไทยนะครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมสิ่งดีงามนี้ต่อไปนะครับ เราเป็นคนไทยครับต้องช่วยกันครับผม
ผมพูดคำเดียวครับว่ามวยไทยมวยไทยหนึ่งเดียวในโลกครับ
ว่าไงฮะ หนึ่งเดียวในโลกครับผม